ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแม็กกี้นะวันนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมก็ เนี่ยจะมา ไล่ผีกันนะไล่ผี ล่าผีหนีผี อะไรก็ตามนะฮะโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไม่เสียเวลามาก โอเค จะว่าไปแล้วดอนก็น่าซื้อมาเล่นนะฮะแต่ว่าไม่มีเงินนะ <laughs> อยากได้แต่ไม่มีเงิน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าสมมติว่าพี่เบฟติดปีกนางฟ้าเป็นยังไง เฮ้ย น่าจะน่ารักอยู่นะ โอเค นี่เราเจอกับคุณผีนิชานะฮะรายการคนเกรียนผีวันนี้ เรามาอยู่กับผีนิชานะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะ รอดไปได้หรือไม่โปรดติดตามชมนะฮะ มาแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ข้างใน โรงพยาบาล ร้างใช่ไหมไม่ใช่โรงพยาบาลสร้างใช่ไหมเดินมาก็เปิดกล่อง นะฮะ ได้เป็นกับดักสายสิญจน์มา แต่เอาไว้ก่อนไหม เผื่อไว้ใช้งาน นะฮะ นี่ลำวง เรียบร้อย ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อีเบลมาอีเบลมา วิ่ง ฉันไม่สนชีวิต I don't give a fuck man no you ไม่มาทางนี้ใช่ไหมไม่มาทางนี้ใช่ไหม No please God please please หลบตู้ สตันไปหนึ่งทีสตันไปหนึ่งทีสตัน and run shit no please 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 ดื่มน้ำยาดื่มน้ำยาดื่มน้ำยาก่อนที่จะไม่ได้ดื่มเพื่อนผมสอนไว้เพื่อนผมสอนไว้เพื่อนผมสอนไว้ นี่แน่ใช้ประตูทุกบาน มาดิมาดิ มานี่ประตูทุกบาน ของทุกอย่าง ใช้อย่างทิ้งกว้าง นี่แน่ มาดิ จุกจุกจุกกับผีจุกกับผีจุกกับผี ลิบแดงลิบแดง ลิฟต์แดงไปละ ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหนแต่ไปแล้วจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเลิกเลยฉันได้แล้วฉันกลัว <laughs> โอ้เลยเชด ยัน แปะเอาไว้ก่อน ไม่รู้อะผมอยากแปะไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปหาของเพิ่มอีก แล้วก็ได้ยันมาแบบ double นะ เอามาใช้ได้ไหมก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง ทีนี้มีแส้มีแส้ <laughs> แส้เฉยเลย เขาเรียกว่า อะไรสักอย่าง ไม้สายเวกไม้สายเวกไม้เวกเฮ้ย ไม้หวาเสกนะฮะ งงเฉยเลย นะบิงชิลิน เคเลสโก เราควรจะไปไหนอุ้ย ผีมา ผีมา หลบมุมห้อง ฉันไม่อยากจะยุ่งกับเธอ เฮ้ย ไม่ วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนผมวิ่งวนผมวิ่งวน ผมวิ่งวน ผม Yo Angelo yo Angelo yo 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 chill man chill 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 อ่ะ shit yo yo ตกตะ นาน ตกตาย ว้าวขอบคุณครับ ตกใจตกใจ What the fuck จู่ๆก็มีคนตกตึกตายแล้วตกแค่ชั้นเดียวเองนะ อ่าฮะ น้ำไหวน้ำไหว sniper What the fuck เขาเรียกว่า
อยู่ที่ไหนนะ
โอเคตำแหน่งพี่ละ
แถวนี้หรือเปล่า
อยู่แถวนี้หรือเปล่า เจ็บเจ็บลึกบาดแผล กำดักสายวิญญาณ ดักไว้ก่อนเลย นะฮะ น้องนะน้องเปื้อนเลือดแล้วเยอะมากๆมากๆมากๆไม่ค่อยชอบเห็นตัวละครหญิง เจ็บนะฮะแต่ก็เล่นอยู่ดี Why I don't know การทูบไม่มีทูบแบบฉันไม่รู้จะไป หาจากไหนนะ
สค
หัวใจมันเต้นตึกตึกตักตัก
สาวุธังยามานาสานาย
พอเจอเธอฉันก็เลิกลัก
คทายติ
หัวใจเต้นรัว เงียน ไม่มา วายวายวายพี่กาก หยอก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  วิ่งวิ่งวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งชิลินไปแล้ว ไปแล้วนะฮะลงไปสวด ใจมันเต้นตึกตึกตักตักอีกแล้ว พอจะเธอฉันโกลึกลัก ฮะ ว้ายอีเบล เอาเพื่อนอยู่นี่เพื่อนฉันมาแล้วเพื่อนฉันขอโทษ เพื่อนอยู่ข้างๆ นี่ไงปิดประตู อีเบล อีเบล จวนสุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายไม่มีตู้ไม่มีตู้ตู้นั้นใช้ได้ไหมตู้นั้นใช้ได้ไหม วิ่งที่เล่น ฮู้ ไปที่หนึ่ง รีบรีบ baby รีบ baby รีบ baby ปุ๊บแตกปุ๊บแตกว้า <laughs> เดี๋ยวนะนั่นดวงวิญญาณเพื่อนใช่ไหม นี่ไงดวงวิญญาณ <laughs> อาจจะเป็นอุบัติเหตุ ทางบันไดนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือตกตึก ตกชั้นสองตาย จังหวะนี้ครับผมจุกไปหนึ่งทีพยายามที่จะตีไปนะสองทีนะแต่ก็ตีไม่โดนไปก่อนยังไงจังหวะนี้หมุนไปหนึ่งที เดินสวนทางกันมาฮะ กลับมาเล่นที่ห้องเดิมครับผมแล้วก็มุดท่อไป หมุนมาทางนี้ฮะโผล่มาทางไหนน่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เจออีเบลอีกแล้วหมุนหมุนหมุนไปทีนึง แล้วก็วิ่งฉีกออกมาเจอแส้หวาย หวาย หวายเจ็ดป่าช้าอีกทีนึง จังหวะนี้หมุนไปทีนึงสวยงามครับผม แล้วก็มุดท่อ สวยงามฮะวิ่งขึ้นชั้นบนต่อไปฮะผมได้เป็นน้ำหวาย sniper เปลี่ยนเป็น ยันนะฮะยันเจ็ดป่าช้าอะไรก็ป่าช้าไปหมด ใช้เกาะฮะใช้เกาะ เขามีเกาะฮาคิ เอาลืมตีลืมตีเพื่อนเราลืมตี มันดูอีกคนกำลังเก็บวิญญาณผมไปอยู่ใช่ไหมใช่แหละ น้ำยาดื่มครับผม speed boost นะฮะ อย่างนั้น พยายามจะเก็บของ ตอนนี้จุกทุกห้องมีทุกห้องจุกทุกห้องเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็นผี เฮ้ยยังหลบได้อยู่ยังหลบได้อยู่เงียนอ่อนแข็งแกร่งครับผู้หญิงคนนี้มุดท่อไปอีกทีนึงครับผม มาโผล่ ห้องจุกห้องเดิมนะฮะ แต่วันนี้ทวนเข็มนาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยฮะสาดน้ำมนต์ไปที่หนึ่งทีฮะ หมุนไปหนึ่งทีครับผม สาดไปอีกหนึ่งทีโอ้ผู้หญิงคนนี้สุดยอดจริงๆอ่ะ เพลงไม่ยัง ว่าแต่เรา แตกแล้วเนี่ย <laughs> เราแตก <laughs> เราตายไปแล้วนะฮะ โดนไป2ทีครับผมจังหวะนี้ยังไง เดินสวนออกมาฮะ วิ่งไปยาวๆครับผมใช้ ตู้ล็อกเกอร์ครับผมมี stun ฮะ วิ่งสวนออกมาอีกทีหนึ่ง พยายามที่จะ วิ่งย้อนกลับนะฮะแต่วิ่งไม่ได้ มารอลิฟต์ <laughs> โอเค นะฮะ คลิปมาได้สำเร็จนะฮะแต่เขาเจ็บตัวเหมือนกัน หนูคนดีคนเดิมนะฮะ หยิบธูปไปแล้วฮะมาดูลุงยามมั่งลุงยาม ทำอะไรฉีดยาอ๋อลุงยามฉีดยา ตรงนี้ผมรู้สึกผมทำไปได้เยอะอยู่นะ ครึ่งหนึ่งน่าจะใช่ ลุงยามจะหวดกับผีโอ้ยโอ้ยลุงยามทำอะไรลุงยามปิงเหรอ เอ้ยหวดแบบไม่ยั้งลุงหวดแบบ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจังหวะตะกี้คือเขารีบหวดมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะปิงหรือเปล่า นะฮะแล้วก็โดนเก็บไปที่เป็นที่เรียบร้อย ตัวเอ้ยตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรนะผมลืมชื่อแล้วพยายามจะต่อยส่วนไปครับผมแล้วก็ปิดประตูนะฮะ ต่อยส่วนไปหนึ่งที อีกทีนึงไหมโอ้โหเบลกรีดเลือดไปก่อน มุดท่อครับผม มาอีกทีหนึ่งฮะเข้าตู้เซฟครับผมตู้เซฟเลยมันคือตู้ล็อกเกอร์ มาดูอีกคน นี่นะกำลังทำอะไรเก็บกล่องเหรอโอเคเก็บกล่องกล่องไม่โหลดเอ้ยเจอยา Lucky Days นี่แน่ <laughs> เปิดแบบชิวๆไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็เดินสวนออกมาฮะมีการต่อยเข้าหน้าไปเล็กน้อยฮะ อุ้ยพยายามจะหมุนครับผมแต่ไม่ทันนะโดนปาดคอไปก่อน มาดูกับคนดีคนเดิมอีกแล้ว โอ้โหโดนวาร์ปขึ้นมาด้วยฮะ วันนี้ยังไงถือ เป๊ปซี่แมน มุดท่อไปครับผม โอเค วันนี้ยังไงเดินสวนทางไปหนึ่งทีฮะ วิ่งกลับไปแถวเดิมครับผมดื่มน้ำไปหนึ่งที น้ำปลาเชง ยังไง หยิบไหวขึ้นมา หวดไปหนึ่งทีครับผม เหนื่อยฮะเหนื่อยพยายามโอ้โหมุดไปได้ครับผม มุดใต้รักแร้ไปได้ฮะ มุดอีกทีโอ้ย holy shit wombo combo สตันไปอีกทีไหมอ้าวไม่มีตันอะ มุดเอ้ย holy shit นี่มันการจุกอะไรกันนี่มันการจุกอะไรกัน จะเก่งกันไปแล้วจะเก่งกันไปแล้วหมุนไม่ตีอุ้ยโอ้โหเสียคะแนนติดพัดลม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  ไม่นะพัดลมทำเสียนะฮะ ติดแฟนนะฮะ ติดแฟนเกินไปไม่ได้ จะโดนผีตี นะฮะบิงชิลิน เจอทูบไม่ได้ช่วยอะไรฮะตรงนั้นมีน้ำมนต์อยู่ พยายามจะมุดใต้รักแร้เอ้ยเอาว่ะอีกแล้วอีกแล้วสุดโอ้โหแต่โดนตีไปหนึ่งทีนะสุดใต้รักแร้ฮะจำไว้ เฮ้ยมุดไปทีนึงฮะ มาตรง ที่รับแขกใช่ไหมน่าจะใช่มีตัวเยอะๆเก้าอี้เดี๋ยวเขาเรียกว่าเก้าอี้ เอ้ยประตู อ่ะ ไม่ทันเวลานะฮะโดนเบล กรีดคอไปแล้ว นะฮะ นี่เนี่ยทีม โอ้โหแต่คนนี้นี่แบบสุดยอดจริงๆนะ เขาเรียกว่าแผน ใต้รักแร้นะฮะ <laughs> ดูโคตรเก่งนะฮะ โอเคมาต่อกันเกมที่3กันนะฮะรู้สึกเราจะเจอคุณผีอินฟลูเอนเซอร์อิมแพคนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่คือจีฮานนะคุณจีฮานคุณอาเธอร์ แต่ไม่น่าจะใช่ฮาอาเธอร์นะฮะ <laughs> ณัฐกิจ ซื่อ31นะฮะ โอเคเรามาอยู่กัน map นี้อีกแล้วนะฮะ map ที่โดนตาเอก ดึงมือนะฮะผมเจอตาเอก map นี้บ่อยมากรอบนี้จะเจอไหมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยว้าหมาป่า หมาป่าอยู่ในห้อง หมาป่าอยู่ในห้อง ฉันกระตุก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  นี่นะ พังไปให้หมดพังไปให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดเลยทั้งใจ ให้หมดเลยทั้งใจให้หมดเลยทั้งใจ ให้หมดเลยทั้งใจ อย่าฉัน วิ่งวิ่งอีกนิดนึง ตัวตีหลัง จมน้ำ เฮ้ยมาทำน้องอย่างนี้ไม่ได้นะ มันไล่ไม่หยุดเลย ท่านผู้ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย ไม่เอา อยากได้ก็ให้ครับเฮ้ย สูงเกินไป ฮะ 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 ไม่ไม่ไม่ ไม่เอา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  ไม่เสียใจด้วย ไม่เสียใจด้วย เจ็บ เจ็บลึกบาดแผล ทำร้ายน้อง นะ น้องโดนทำร้าย ไปหาของก่อน อีกได้ยาฮีน ยาฮีล โหเจ็บ เราเล่นไปเยอะๆว่าอยู่ตัวอะไร มาแบบเบิ่มๆเลยนะครับหมาป่าอยู่หลังห้อง ประตูสังกวาน หน้ามันตะปู ว่าแต่ เรา ควรจะทำอะไร เฮ้ยมียา มียา มีอา มีอามีอา เย่ ฉีดเลยฮะ เจ็บลึกบาดแผลรักมันบันทอนความรักไม่แน่นอน นำครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่สวดใช่ไหมโอเค เจอพี่อีกแล้วเจอพี่อีกแล้วเจอพี่บ่าวอีกแล้วพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวใจเย็นๆนะพี่บ่าว เวงอีกขึ้นเดโย เวงต่อไป ในน้ำมันเชื่องช้าใช่ไหม น้องไม่รู้เหมือนกันน้องไม่รู้น้องไม่รู้เฮ้ยอย่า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 วิ่ง นี่แหละ น้องแตก น้องแตก แตกสลายเหมือนหัวใจอันน้อยนิด เย้ได้ชุบแน่ตื่นขึ้นมาแค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเย่ เย้อีกแล้ว ไม่มันก็อยู่ มันก็อยู่ เก็บดวงวิญญาณเพื่อนดีไหม ดวงวิญญาณเพื่อนมีคนเก็บหรอ น่าจะใช่นะ โอเค ลงไปสวดบทสวดต่อ พี่ชายพี่ชายเจอกันอีกแล้วพี่ชาย โอ้นี่จังเจอกันอีกแล้วนะ เจอกันอีกแล้วนะ นี่เนี่ยหลบโต้ไหม ตันไปหนึ่งทีเอ้ยมันหายตันเร็วมันหายตันเร็ว สวดสวดหุสนะ โอ้ไม่กลัวไม่กลัวมันหายเร็วมันหายเร็วมากมันหายเร็วมาก มันหายเร็วมากฉันอยู่ที่ไหนมุดไปทางนี้ ตบ อันนี้คือมันสแกนหาป่ะเนี่ย ว้าว ไหน มันอยู่นั่น อุ๊ย ไม่นะพี่ชายไม่นะพี่ชาย ไม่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  หลบไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งที จุกไปหนึ่งทีจุกไปหนึ่งทีจุกไปอีกที จุกไปอีกที จุกไปอีกทีมุดอะ ไม่ไปเพื่อน <laughs> มาดูกันต่อดีกว่า อย่างวันนี้ยังไงครับพี่ยามเข้ามาแอบฮะโอ้โหหมาป่านี่มันน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไหนสตันเร็วใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ไปอ่านไปดูอะไร มากมายนะแต่วันนี้ครับผมมุดท่อไปมุดท่อมุดโอ่ง นะฮะ ดูกันหน่อยซิตรงนี้ สวดอยู่ เจอกับผีฮะ เข้าไปหนึ่งเข้าไปสอง ม้วนไปอีกที โดนไปเป็นที่เรียบร้อยนะขยำนะ โหดร้ายนะฮะคนนี้ ไหลแล้ว ดูดิสิพยายามสาดไปทีสาดไปสองทีนะครับผมม้วนไปหนึ่งทีม้วนม้วนม้วนคักคักม้วนคักคักจังหวะนี้ครับผมผีเสื้อปีกยังไม่หักครับผมมาเก็บ วิญญาณเพื่อนหุย ปีกจะหักไหมปีกจะหักไหม ม้วนไหมไม่ม้วนครับผมเล็กสปีดไปเงี้ย สโลนิดนึง ตบตบตบเรียบร้อยครับผมโซตกครับผมไปเกิดใหม่ซะ ตอนนี้นะเหลือเพียงพี่ยามแล้วโดยจากสภาพก็ไม่น่าจะรอดนะฮะ ไหนดูหน่อยเซ่เอ้ยเดินสวนทางกันเป็นเพื่อนเลยนะผมโอ้โหโดนตบทีเดียวหายครับผม เอ้ยไม่ได้ พูดอะไรเลยนะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับHome Sweet Home นะฮะผมก็ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละฮะโอเคนะมาเล่นให้หายเหงานะฮะก็ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมขอให้มีความสุขมากๆนะฮะ